โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งต่อไปเนาะ ก็คือ make component นะครับ make component นะครับตัวนี้นะครับ make component เนาะคีย์ลัด เดี๋ยวนะ ถ้าพี่นพจำไม่ผิดนะครับ เป็น Ctrl G ใช่ครับ Ctrl G ครับนะ ไม่ใช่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 ผิดโทษทีโทษที Ctrl G จะเป็นกรุ๊ปเนาะพี่นพสร้างคีย์ลัดไว้เป็นกรุ๊ป make component นะครับ ตัวนี้นะครับ เราเลือกวัตถุนะครับ เราเลือกวัตถุ สมมติว่าที่เราจะทำเป็น component เนาะ component ก็คือทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เราเลือกวัตถุที่เราต้องการทำเป็น component นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ make component นี่คือวิธี manual เนาะตั้งชื่อสมมติว่าตั้งชื่อว่าเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งแล้วกัน สี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่งนะครับ สี่เหลี่ยมหนึ่งก็ set create component ปึ๊บมันจะเป็น component ถ้าเรามาดูในนี้ปุ๊บเป็นหน้าต่าง component ขึ้นมาเนาะเราก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับเหมาะกับพวกประตูหน้าต่างสิ่งที่มันต้องทำซ้ำๆนะครับ ข้อดีของ component เนาะอันนี้เนาะก็จะเป็น component นะครับหนึ่งถ้าเรามาดูที่ outliner เนาะจะเป็น component หนึ่งใน component ก็ประกอบด้วยกรุ๊ป2กรุ๊ปนะครับสี่เหลี่ยม2ก้อนเนาะลบแก้ชื่อนิดหนึ่งกันสี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม 1.1 แล้วกันโอเคตอนนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยม 1.2 สี่เหลี่ยมสีแล้วกัน 1.2 ขี้เกียจพิมพ์โอเคโอเค ใน component ตัวนี้นะครับ เมื่อเราทำเป็น component เสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาเรา copy มาปุ๊บเป็น component เนาะสมมติเรา copy มาสามอันเนาะแล้วเรามีการแก้ไขหรือทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถูกแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับสมมติจะเห็นไหมว่าชิ้นนี้จะถูกแก้ไขพร้อมกันนะครับเป็น component นะครับ ก็คล้ายๆกับกรุ๊ปนะครับเพียงแต่ว่ากรุ๊ปเนี่ยมันแก้ไขมันก็จะไม่เป็นไปตาม แต่ component เนี่ยมันก็จะเป็นไปตาม สมมุติเราเทสีใส่ตรงนี้เนาะเท material ใส่ตรงนี้เป็นสีอะไรเนี่ยเป็นพลาสติกเป็นลายนี้แล้วกันอ่ะปุ๊บนี่ข้างบนเขาก็จะเป็นลายนี้เหมือนกันครับเห็นไหม เป็นไรเหมือนที่เราทำเป็น component นะครับโอเคทบทวนนะครับทบทวนอีกรอบหนึ่ง ระเบิดนะ export นะ export component นะครับ export ครับ export นะครับ โอเค component นะครับ component วิธีทำ component นะครับโอเคเราก็เลือกวัตถุนะครับ1 2นะครับคีย์ลัดก็จะเป็น G ครับคีย์ลัดก็จะเป็น G นะครับพิมพ์ชื่ออ่านนะครับก็ create component นะครับ ก็จะได้ component มาหนึ่งตัวนะครับมาดูในช่องหน้าต่าง component เห็นไหมครับมี component หนึ่งขึ้นมาเนาะโอเคเรา copy ไปตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับเราต้องการที่จะแก้ไข component นะครับเราจะคลิกเข้าไปนะครับเราก็ทำการแก้ไขได้เนาะลบคลิกเข้าไปเนาะพิมพ์พุททูก็ได้อ่ะตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแบบนี้โอเคอันนี้ก็คือคำสั่ง component ก็สามารถที่จะ save component ไปเก็บไว้ใช้ได้นะครับโดยไปที่เลือกวัตถุนะครับคลิกขวานะครับก็ save out นะครับเราจะไว้ในไหนล่ะเอาไว้ในไดร์เราอย่างเงี้ยครับในไดร์นี่จะเป็น component ที่พี่นพสร้างแล้วใช้ประจำเนาะโอเคแล้วเราจะเปิดหาเนี่ยนะครับก็มาที่ไฟล์ Open Select Open or Create Collection นะครับปุ๊บพี่นพก็เลือกเอาไว้ที่ไดร์ 3D Model ของพี่นพพี่นพก็ select folder ปุ๊บขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะเป็น component เนาะที่พี่นพมีใช้ไว้ประจำดูหน้าต่างเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปทำซ้ำดึง component เข้ามาใช้ได้เลย component เข้ามาใช้ได้เลยเนาะโอเคอ่ะก็จบเรื่อง component นะครับโอเค